สวัสดีค่ะ น้ำปั่น ชาแนล ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่งาน Landesgartenschau นะคะ อยู่ที่ Bad Gandersheim อยู่ที่เขตนีเดอร์ซัคเซนนะคะ ก็ที่ผ่านมาตะกี้นี้เราก็จะ
Ich habe gedacht, das ist.
เห็น การทำ Honig นะคะ คือน้ำหวานของน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนะคะ
Ja.
เขาก็จะมาสาธิตวิธีการทำน้ำผึ้ง
Ja.
แล้วก็ การเก็บกระบวนการทำต่างๆนะคะ เราก็ไม่ได้จอดอยู่ดูยาวนะคะ ก็ผ่านไปนะคะ แล้วก็ เราเดินผ่านไปข้างๆ ก็จะเห็น กล่องนะคะ หรือว่ารังที่เขาเลี้ยงผึ้งนะคะ แล้วก็ ชมวิวทิวทัศน์ของ งานนี้นะคะ ไปด้วยเลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีหลากหลายให้ชมเลยทีเดียวนะคะ ก็เขาก็จะมาแสดง จัดโชว์สินค้าบ้าง แล้วก็ หลายๆอย่าง เช่น เขาจะมีงานโชว์ แปลกนะคะ ต่างประเทศนะคะ จะมีงานโชว์ ที่ หลุมฝังศพด้วยนะคะ ก็เป็นที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยแบบนี้ไม่มีเขาถือกันมากนะคะ แต่ที่เยอรมันนะคะ มีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันนะคะ ก็ ส่วนนะคะรอบๆนะคะ ก็จะเป็นงานโชว์ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เพื่อน ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ให้เพื่อนๆต่างจังหวัดนะคะ ที่เข้ามาแล้วจ่ายค่า ผ่านประตูนะคะ 19 ยูโรนะคะ เขาก็จะมีงานแสดงทั้งทางเทคนิคแล้วก็ ทาง
Noch größer. โอ้
พืชผักนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่นะคะ คืองาน โชว์ของ หลุมฝังศพนะคะ ของต่างประเทศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือเขาเรียกว่า Friedhof นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เขาจะมีการ ประดับไม้ดอกนะคะ ไม้ประดับต่างๆนะคะ เพื่อให้ดูสวยงามนะคะ ว่าใครอยากจะเอาแบบไหนจองแบบไหนนะคะ ก็แปลกมากๆเลยนะคะ ที่อื่นไม่มีนะคะ ที่ประเทศไทยไม่มีนะคะ แล้วที่ต่างประเทศในเขตยุโรปนี้อาจจะมีกัน
Ah, okay.
ทุกประเทศก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ที่เยอรมันที่เห็นก็คือ มีนะคะ เขาจะมาโชว์กันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะจัดแต่งนะคะ
Grabausstattung. Das ist hier,
จัดแต่ง
ist in
ให้สวยงามนะคะแล้วก็สำคัญก็คือตรงแท่งตรงกลางนะคะคือเป็นก้อนอิฐก้อนหินนะคะคือจะใช้อิฐแบบไหนอิฐสวยขนาดไหนขึ้นอยู่กับ
Bad Gandersheim. Hm. Ja. Aha.
ตรงกลางที่แท่งตรงกลางที่ตั้งอยู่นะคะอันนี้ก็คืองานโชว์นะคะ โอเคค่ะก็ผ่านไปนะคะสำหรับ โชว์ หลุมฝังศพนะคะหรือที่ฝังศพนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะข้างๆ ก็จะมีทั้งดอกไม้นะคะแล้วก็มีทั้ง ป่าที่เขาปลูกไว้นะคะเพื่อ ให้กับ คน
Aha.
ที่เข้ามาเยี่ยมชมในงานนี้นะได้ชมนะคะพืชพันธุ์ต่างๆงานนี้เขาจะ
Brunnenwasser.
โชว์พืชพันธุ์เขาจะเน้นโชว์ดอกไม้ พืชพันธุ์ต่างๆที่แปลกหูแปลกตาเข้าไป นะคะได้มาจากประเทศนั้นประเทศนี้นะคะเพราะว่า
Okay.
บางประเภทนะคะของพืชพันธุ์นะคะจะหายากมากๆเลย ก็เลยจัดงานแสดงนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งนี้นะคะก็หน้าร้อนนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะมีงานโชว์ สวนนะคะแล้วก็พืชพันธุ์ที่ ปลูกนะคะดอกไม้นะคะที่
So schöne Farbe, ne?
ควรจะปลูกหน้าร้อนหน้าหนาวประมาณนั้นเลยนะคะ
Echt wirklich schön. Ja, ja.
ก็เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์นะคะไปพร้อมๆกันเลยนะคะก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เราได้ชื่นชมกันนะคะก็ ดูพร้อมกันเลยนะคะชมพร้อมกันเลยนะคะ
Nicht mehr einladen konnte. Deshalb habe ich gesagt, ich mache das extra.
Ja, nein, alles gut.
Und das hätte ich gerne heute gemacht. Aber ich hole das nach. Ne?
Oh, alles gut. Ich mag mal schön, weil ich finde das geil.
ดูใบไม้ต้นไม้เหล่านี้นะคะเพื่อนๆคะใบใหญ่มากนะคะใบใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เอามาปลูกแบบนี้นะคะก็ทำให้ดูสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะดูเหมือนใบบอนบ้านเราเลยนะคะใบใหญ่มากๆ
Wow. Okay, wir haben Stempel, ne? Also hier rein.
Mhm.
Okay. Aha. Sesen.
Schön.
Materialien benötigt. Darunter finden Sie auch sogenannte kritische
ว้าว
Nicht erklärt, was das Grüne ist, leider. Ich dachte, also es hätte ja Sinn gemacht. Ne?
ตอนนี้เราก็เดินชมบรรยากาศนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังมีอีกเยอะแยะเลยให้เราได้ชมกันนะคะ
Ja?
อันนี้นะคะก็จะเป็นฝีมือของนักเรียนนักศึกษาของเขานะคะที่ประดิษฐ์แล้วก็สร้างขึ้นมานะคะเพื่อให้ใช้ในการงานแต่ละหน้าที่ของเขานั่นเองนะคะ